เออคนละเหรียญ เอาบัด
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ หวยลาวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะผลออก หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่ง ห้า เจ็ด หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม โอ้ยเด่นรูดวิ่งเรานะคะเด่นเจ็ด นะคะ อ่ะเข้าเต็มๆเลยนะคะ เสียดายเนาะเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้านะคะ อ่ะไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขัวเลี้ยวขัวก็ไปถึงโคราชนะคะท่านผู้ชม ห้าก็ยังคงเดินอยู่นะคะท่านผู้ชม เนาะ เอา อ่ะตามต่อนะคะงวดของวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะตรงกับวันพระด้วยนะคะเลขน่าจะน่าจะเบิ้ลนะน่าจะเบิ้ลเพราะว่างวดนี้ สูตรเฉียงมาน่ะ หลายสูตรนะคะเบิ้ลแต่ว่าไม่มานะคะอ่า งวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ให้ระวังเบิ้ลนะคะ โอ้โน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 ผู้ชมเอ่ยวาสนา อ่ะใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วนะคะปีใหม่เนาะ เด่นสองนะคะ มาดูกัน อย่าให้ผิดพลาดแม้แต่ตัวเดียวเด้อน้อง เอิงเอยเอา สี่ของงวดไหน ของงวด ของงวดก่อนๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ห้าก็ยังคงมาอยู่นะคะมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกเอ้า เลขเรียงตัวนี้ อ่าถ้าไม่เบิ้ลก็เรียงนะคะเด่น สองนะคะเลขสองคอยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นแบบนี้ละ ลายมือแอดเดี๋ยวเขียนไปเขียนมาก็ไล่หรอกเนาะโอ้น่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมน่าเสียดายอะไร เอ่อหมา หมามาเห่ารถนะคะ หมามาเห่ารถเนาะทะเบียนรถอะไรนะ อะไรนะ อันนี้หมาเห่ารถเนาะสี่สอง สี่เจ็ดนะคะ เห่า นะคะอันนี้หมาเห่ารถที่แอดลงไป ก็น่าเสียดายอยู่เนาะก็ใกล้กันอยู่หมายถึงว่าก็ ต้องขออภัยเอาตัวนี้มาเป็นแนวทางก็เอาไปวิเคราะห์ยาวๆไปนะคะเผื่อมีใคร ชอบงวดนี้นะคะเพราะว่าก็มีในสูตรนะจ๊ะ อ่ะตรงกับวันพระนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดตรงกับวันพระข้างขึ้นนะคะ จะมาเขียนวันพระให้เบิ่งเฮ็ดหยัง จะบอกว่า อาจจะเบิ้ลนะคะ อืม ให้ตัวเดียว ให้ตัวเดียว อันนี้หมาเห่ารถเผื่อใครยาวไปนะคะก็มาเป็นแนวทางให้ดูเฉยๆทั้งหมดทั้งปวงบนดวงวาสนาของ เอ่อ แต่ละท่านแต่ละ เซียนนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่า อืม อ่ะ อนุญาตให้เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ทั้งหมดทั้งปวง <laughs> บุญดวงวาสนาของตัวเรานะจ๊ะ อ่ะสองอ่ะมาพูดถึงสองยาวๆไป สอง ท่านผู้ชม มีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก ไม่จะไม่จับให้นะ แต่ว่าบอกแล้วก็คือไม่เขียนลงเฉยๆนี่แหละ แต่ว่าก็คือสองก็จะมีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองสอง เบิ้ล ให้เบิ้ล แอดเขียนแค่ตัวเดียว ไม่ใช่ว่านะนะ นี่นะท่านผู้ชมค่ะเนาะ ก็คือให้ให้ให้ไปลองวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะ อันนี้เลขท้ายมาเฮาเฮาเฮาหูตาแตกเอารถนะคะ อ่ะ ใครชอบก็ตามเด้อ เขียนลงให้ดีกว่าเนาะ บางคนก็หลุดปืดหลุดปืดมา โอ้ยสองสองตัวเดียว อ่ะ อันนี้นะ สองก็จะมีสองสามนะจ๊ะ สองสี่นะจ๊ะ สองห้า อ่ะ สองหก แต่ทำไมสองสอง เพราะว่าตัวเองชอบเองนะฮะ ทำไมสองเจ็ดเราไม่มีบ่ วันพระ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ หกหกกันระวังน้ำเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนะ ถ้าไม่สองสองก็ให้ระวังตัวนี้หน่อย นี่แหละ งามหมด เอ้ย <laughs> อาสูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ หาคอยหาหาคอยเสียไปใส่วะ เบิ้ลห้าห้าเขาไปไหนวะ ทำไมเราชอบเบิ้ลพวกนี้จังเนาะ อ่ะ เบิ้ลนะคะที่แบบ เพราะว่าวันพระไงคะ เบิ้ล หกก็มีในหลักอยู่พูดถึงว่านะคะอันนี้เอามาวิเคราะห์ใส่ ตัวเลขนะคะ แล้วก็เอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ แต่ว่าถ้าเด่นๆเลยก็นะคะ อ่ะ ใครทุนน้อยอ่ะเข้ามาชมแนวทางนะคะต้อง อย่าหลายใจนะคะอย่าหลายใจเนาะแอดเล่อย่าหลายใจนะคะ มาเห่ามอเตอร์ไซค์ก็ยังเอามาลงให้ดูอีกอยู่นะ มันเห่ามัน แอดก็ตามอยู่นะคะก็เอาไปเป็นเราก็ ตัวกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมสมมุติว่าเออสองสองอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเด่นๆของเราไงคะต่อต่อมาเราก็เออเอ่ออย่างสี่ชุดลองเนี่ยเราก็เอาไปเป็นตัวกันนะคะโอ้ย ให้แนะนำคักอยู่เด้เนาะแนะนำโดดละเนาะคุณยายเนาะ โอ้ยมั่นใจโอ้ยงวดที่ผ่านมานะคะเอ่อก็ตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะ แอดลงเร็วใช่ไหมคะพอแอดลงแล้วแอดก็ฝัน เข้าไปฟังคลิปนะคะ เอ่อแอดฝันว่าพระอาจารย์เรียกให้ไปกินข้าวนะคะให้ไปกินข้าว นะคะ ก็ฝันอยู่สองคืนเลยนะแต่ไม่ได้เล่าว่าสองคืนนะ ฝันว่าอ้าวมากินมากินอะไรอย่างงี้แอดก็เลยว่าเอาสูตรเข้าแล้ว อืม แต่ว่าเรื่องหมาเห่ารถนะมันก็คือแปลกก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเผื่อเผื่อใครยาวไปไงคะ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างจะลงสูตรคุณยายนะ อ่า อันนี้ก็แนวทางหวยลาวนะจ๊ะ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะ อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อ่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณตาคุณยายทุกท่านนะคะทุกท่านเลยที่ มาติดตามแอดเลนะคะไม่ว่าเก่าหรือว่าใหม่นะคะท่านผู้ชมแอดก็จะ พยายามเขียนให้ บ่มุนอุ่ยปุยเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะ มีอะไรก็มาเล่าให้กันฟังนะก็ อ่ะเข้าหรือหลุดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะก็ขอให้เข้าไปตลอดเลยเนาะแต่ว่าใครที่เป็น เอฟ ซี นะจะรู้ว่า เอ่อเข้าบ่อยแล้วก็สูตรคุณยายอ่ะ อย่างสี่หวยลาวสี่งวดติดใช่ไหมก็ก็มาหลุดงวดหนึ่งแล้วก็มาสองงวดติดคุณยายเข้าสองงวดติดแล้วนะคะก็รอชมคุณยายก็ให้เด่นหกและห้านะคะงวดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็คุณยายมาหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะสูตรคุณยายนะ เนาะ อ่า ถ้าแอดบอกแล้วว่าถ้าสูตรแอดกับสูตรคุณยายชนกันนะ อ่าตัวเลขจะมานะคะ ของคุณยายก็จะเป็นสามสูตรที่คุณยายเอามาเอาวิเคราะห์นะคะแอดก็จะเป็นอีกสูตรของแอดนะคะ มาดูกันนะคะว่าเอ่อรอดูนะคะว่างวดนี้สูตรแอดกับสูตรคุณยายจะชนกันไหมนะคะ อ่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะโชคดี ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอเพิ่มเติมหน่อย นอนนอนตื่นขึ้นไหมเนาะ เออ ก็เลยเพิ่งจำได้ นะ ว่าทำสูตรไว้เนาะ ทำสูตรไว้ตั้งใจว่า เออสองสองนี่ระวังบนนะพูดถึงว่าเดี๋ยวมีเอ้ามาบอกอย่างเนาะ เดี๋ยวไม่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเราก็วิเคราะห์ของเราเองไง อันอันนี้ก็คือแบบเป็นความคิดของตัวเองที่แบบก่อนจะนอน คือแบบชอบแบบนี้เลยนะ เดี๋ยว อันนี้คือสี่ตัวไง ถ้าไม่สี่ตัวนี่ก็ เลี่ยงเลี่ยงไม่ชอบอะนะนี่ชอบแบบนี้แหละชอบสอง อันนี้คือเข้ามาเพิ่มเติมนะ เอ่อฝัน ฝันดีอยู่นะคะทำสูตรไว้นี่แหละทำทำสูตรตัวนี้ไว้แล้วก็ฝัน ฝันเห็นเป็นพญานาคด้วยนะ เดี๋ยว โห ฝันแบบว่ายาวเลยอะ ทำไมจำไม่ค่อยได้อะ ฝันว่าคล้ายๆว่าแบ่งอะไรนี่ก็แบ่งกัน แบ่งอะไร มีพรรคพวก มีเยอะ แบ่งมีเยอะนะแบ่งกัน แบ่งกันแล้วแอดนี่คล้ายๆว่าเป็นคน เป็นคนต้องแบ่งหรือว่ายังไงนี่แหละ จำไม่ชัด ไม่ได้ฝันเป็นตัวเลขนะคะก็เหมือนกับ เอ่องวดที่ผ่านมาฝันว่าพระอาจารย์เรียกขึ้นไปกิน ข้าวนะคะสองครั้งเออ พระอาจารย์ที่แอดนับถือเนาะ เออแล้วเมื่อคืนก็เพิ่ง ก็ก็เพิ่งนึกฝันได้นะคะ เพราะว่ามาอัดแต่เช้าแล้วนี่เห็นไหมสังเกตว่าเปิดไฟนะคะนี่ เปิดไฟเนาะก็เลยแบบเบลอๆนิดนึงนะ อันนี้ก็สูตรตามที่เขียนก็คือลืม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 เขียนสี่ตัวไง ก็เลยกลับมาเขียนให้ดู ว่าแอดชอบประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่ก็ลองดูนะคะ แล้วก็ บางครั้งก็เอาสี่ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่แหละ อ่ะไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็คือจะวนไปวนมาเนาะ อืมสระบุรี อ่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มาเพิ่มเติมชุดสี่ตัวนะคะ